กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะวันพีชนะฮะ มา store ไทยแล้วนะฮะพร้อมโค้ดแจกตึงๆนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโอท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะตอนนี้หารจิ๋วเนาะ มอเทอร์สลักก็มาแล้วนะฮะก็ไปหมดร้านเราได้เนาะเกมดีแต่ไม่มี auto แม่งปวดมือใช่ไหมนะฮะแล้วก็แพ็ค เงี้ย Power God Line แอด Facebook ตามนี้เลยนะ แล้วก็ Dragon Net นะฮะตามนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกหลายๆเกมใน store ไทยมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นเกมใหญ่ๆใน store ไทยจะเติมรายเดือนนะฮะจักรวาลROV หรือว่า จักรวาลของ Ragnarok จักรวาลของ Summoner War นะมีทุกภาคนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ มาดูเวอร์ชันนี้นะหลายๆคนเคยเล่น store นอกแล้วเนาะแต่เราอันนี้เข้า store ไทยนะฮะก็เติมได้เนาะ มาลุยกันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกม idle แนวตั้งงานดีอีกเวอร์ชันหนึ่งของ One Piece เลยนะฮะ สาวก One Piece ไม่ควรพลาดเพราะว่า ภาพมันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เพียวๆเรียวๆนะฮะ นี่ เราค่อยมาดูว่าโค้ด เดี๋ยวผมแจกไว้ใต้คลิปเนาะแล้วก็เอาไปใส่กันนะฮะ นี่ก็ มาถึงก็ให้เปิดกระชาเลยนะฮะ ปุ้ย ชอปเปอร์ แจกมาก่อนเลยครับชอปเปอร์หนึ่งตัว แจกตัวนี้ด้วยนะฮะ โอ้ยชอปเปอร์ tier B ไอยตัว B เขาให้อัพเนาะประมาณนี้ นี่เวอร์ชันนี้ก็ ห้ามพลาดนะ แม่งออกหลายเวอร์ชันมากนะแต่ว่า <laughs> อันนี้เข้า store ไทยเนาะประมาณนั้น อ่ะก็ยืนหน้าไปนะผม แจกตัวกากๆครับตัวม่วง2ตัว แต่ชอปเปอร์เป็นตัวฮิวนะ ก็มี ulti นะผม ไปเยี่ยงโอ้โหหมัดพ่อบ้านเลย มีทางไม่ตายด้วยนะฮะ บรรยากาศเกมก็เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เก็บกล่อง AFK นะครับผม นี่แล้วก็เขาก็ให้ไปอัพ ใส่อาวุธนะครับผม ให้กับตัวแฟรงกี้นี่ น่าจะต้องหาตัวซ้ำเยอะๆถึงจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะพยายามปั้นตัวเองแล้วกันเนี่ยจะปั้นง่าย แล้วก็หาตัวแบกหนึ่งตัวเนี่ยเป็น tier SR เนาะ เดี๋ยวดูมันจะแจกโซโลหรือเปล่าเนี่ย แฟรงกี้ก็ไม่ขี้เหร่นะเกรดแม่งขึ้นไวด้วย ไปเยี่ยงนะฮะ อย่าบอกนะได้โซโลมาเป็นพวกนะฮะ เลเวล3แล้วก็ทำตาม quest ข้างบนนะที่เขาแนะนำไปเรื่อยๆ นี่ฮะต่อไปก็ ให้อัพเหรออ๋ออัพต่อได้ นี่ก็มี auto ด้วยนะครับอัพขวามือตะกี้นะฮะ แปลงเลยไหมล่ะไปเยี่ยงขึ้นอ๋อยังไม่มีนะน้ำยาหาย น้ำยาขาดนะฮะไม่ใช่หาย อ่ะเลิกสอนยัง เลิกสอนเร็วขนาดนี้ก็รับของก่อนนะครับผมนี่ มันจะแจกแฟรงกี้ทั้งเดือนเลยนะ ก็สามารถใครเล่นยาวๆก็ เอาแฟรงกี้มาตีบวกได้เนาะ เฮ้ย แจกตัว S นะฮะวันแรก ก็10ใบอาวุธ แจกน้อยเนาะแจกตัวเดียวเองลูฟี่นะฮะแท้ง อันนี้ก็รับของฟรีนะผม อันนี้ top up ฟรีเปล่าอันนี้เติมครั้งแรกนะฮะจะได้ smoke แล้วก็เศษ smoke ทำด้วยนะฮะ อันนี้ดีนะ ถ้าใครเล่นเนี่ย store ไทยมันเติมได้ก็ เติม smoke แล้วได้เศษ smoke มาด้วยเป็น def เนาะ เป็นแท้ง อันนี้ให้หมุนฟรีเปล่าเนี่ย เอา น่าจะเป็นออนไลน์หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เดี๋ยว หาที่ใส่โค้ดก่อนเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าอันนี้ ลิปกิฟนี่หรือเปล่า นี่ redeem code อยู่ตรงนี้จริงด้วย โอ้หาไม่เจอเดี๋ยวลองใส่สักโค้ด2โค้ดดูนะครับว่า ได้ไหมเป็นยังไงนะฮะ ก็ถือว่าเกมมา store ไทยแล้วมีโค้ดแจกก็ไม่ธรรมดาเนาะ นี่ครับ เฮ้ย <laughs> ได้อะไรไม่รู้ผมกดเร็วไปขอโทษที วันพีช66วันพีช77วันพีช88เอาเราลองดูนะฮะ มาเด้งขึ้นช้าโอ้ยอันนี้แจกใบกระชานะ อันนี้ก็วันพีช777เนาะ มาเด้งขึ้นช้าหน่อยเนาะ888อันนี้ผมไม่ได้ใส่ให้หมดนะ เพื่อนก็ลองใส่ดูกัน ก็รีแป๊บเดียวถ้าใครจะรีเล่นจริงๆก็แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยว มันก็ใส่โค้ดได้แล้วเนาะ เดี๋ยวนะ หาไปตัวนี้ก่อน ตัวแจกฟรีนะฮะ น้ำยาไม่ได้ เปิดกระชาตรงไหนวะ เมื่อกี้มันบอกแมป นี่เปล่า นี่ตรงนี้ ก็มี TIS ตรงนี้20ใบนะฮะ เฮ้ย โอ้เป็นมีเศษด้วยแล้วก็มีโอ้นี่มีเป็นเศษนะตกใจนึกว่าได้ตัว S นะ ได้ตัวนี้มานะฮะ อันนี้โอ้ก็เป็น แฟรงกี้อีกร่างหนึ่งเนาะ โอ้ระดับ TIS ที่คือต้องหาเศษเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะใช้ไปก่อน นี่แล้วก็เอานี้ลงไปนะฮะ มาแทนตรงนี้นะแล้วก็ เอานี้ลงมาแล้วก็เอา ATK Luffy ตัวนี้ออกไปแล้วก็ เอาตัวนี้เข้ามาช่วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดฟเยอะไปเปล่าเอานี้ออกไปนะแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไป ทู Mr. Two อ่ะ ก็ตรงตะกี้ถ้าใส่โค้ดหมดแล้วก็รีนะผมเนาะประมาณนั้น ก็แจกดูฟรีอีกร่างหนึ่ง โอ้ไม่เท่าไหร่วะ โอ้ถ้าหา damage ตัว damage ได้จะดีมากครับผมเนาะประมาณนั้น ก็เล่นเรื่อยๆครับภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นวันพีชงานดีอันหนึ่ง ที่มีโค้ดมาให้เนาะ เอาลงผิดตัวเลยเนี่ย นี่ตัวนี้อยู่นี่ ผมมีนามิด้วยนะเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ลง โอ้แทนที่มันจะแจก S 1ตัวเลยเนาะแต่ว่า S มันก็ปั้นยากนะครับผม เฮ้ยศัตรูเลเวล16เลยเหรอ เนี่ยถ้าไม่ตาย แสดงว่า <laughs> เราต้องปั้น ต้องแอปอัพเลเวลแล้วเพราะว่า เผื่อแป๊บเดียวศัตรูนี่คือพลังเยอะแล้วอะ เฮ้ย ลูฟี่แจก ยืนไม่ไหวว่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าไม่ไหวก็ตัวไหนที่ ถ้าเราฟอร์มทีมได้แล้วก็ปั้นเลยนะฮะ อัพก่อน เลเวล20 ส skill เกียร์ใส่ไปนะผม ยืนเป็นแท้งไปก่อน ได้16อันนี้ด้วยนะฮะ โอ้ยได้น้อยจัง ของหมดนะฮะอันนี้เกียร์ใส่เข้าไปนะครับผม โอ้แทนที่ได้โซลงโซโลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะไปต่อครับผม ทำตาม quest ตรงนี้เลยขวามือนะฮะ มันให้ทำอะไรวะ อ๋อเศษ อูซบนะครับผม เนี่ยก็ทำตาม quest ขวามือนะง่ายๆ แล้วก็รับ quest diary ไปเรื่อยๆ นี่เลเวล8แล้วนะฮะ อัปเกรด auto นะฮะอัพขั้น ไม่มีนะฮะ แล้วก็มีกล่องตรงนี้เนาะรับไปนะ AFK เขาบอกให้เลเวลที่24ตัว พอไหมเนี่ย1 2 3 4โอเคครบนะฮะ ไปแค่นี้น่าจะผ่าน ก็ถือเป็นวันพีชภาพสวยงานดีเนี่ย idle แนวตั้งเนี่ยลองปรับแนวนอนดูก็ได้เนี่ยสำหรับ rotation control เนาะลองปรับดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะไม่พลาดเกมใหม่ๆนะแล้วก็คลิปใหม่ๆเรื่อยๆทุกวันนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเดี๋ยวท่านอาจจะไม่ได้รู้ว่ามีเกมใหม่มา ระบบก็เปิดเพียบเลยนะรู้สึกระบบจะเยอะมากนะฮะ ใครที่ชอบเล่นแนววันพีซ เกมนี้เล่นได้ยาวๆนะระบบนี้ทุกอย่างเลยเพียบเลย นี่แอดเพื่อนนะฮะ ทำตามเกมสอน ใส่โค้ดให้หมดเนาะเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะประมาณนั้น จะได้เปิดกระชาแล้วก็รีง่ายๆ แต้มเพื่อนได้ตัวไหน เฮ้ย <laughs> กะลาสีหัวชมพูไม่เอา โอเค 2-2ครับผม ไปลุย บรรยากาศเกมก็ประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรยากเย็นเนาะ ธรรมดาธรรมดา เล่นชิวๆนะฮะสำหรับวันพีซ เล่นแล้วเพลินนะฮะสนุกดี ห้ามพลาดนะฮะสโตร์ไทยด้วยนะฮะ เนี่ยก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะประมาณนี้ ขอให้เพื่อนๆรีดีให้ได้แล้วกัน รีดีได้สวยๆก็ไปเรื่อยๆเนาะประมาณนั้นอยู่ที่ตัวซ้ำด้วยเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม